สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ เอาเสื้อถักอีกแบบหนึ่งน่ารักน่ารักมาฝากอีกลายหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นสีผสมสีขาวกับสีฟ้าเนาะ แต่ทีนี้บุปผาเห็นแล้วแบบน่ารักดีค่ะ เป็นเสื้อที่แบบ เห็นแล้วแบบอยากถักเลยค่ะ ก็ถักมาได้หน่อยหนึ่ง อันนี้ตรงชายนี่เขาจะเป็นดอกนะ แล้วก็แต่งระบาย แล้วก็ตรงแขนนะคะทำเหมือนปีกระบายค่ะ ระบายนี่เป็นโซ่ออกมาเฉยๆนะคะ ตรงหัวไหล่นะ โซ่ออกมาเฉยๆ ตรงนี้นะคะ ทีนี้ว่า เห็นนางแบบเขาใส่แล้วน่ารักดี แต่ว่าของนางแบบเนี่ยตรงแขนเนี่ยค่ะ ปีกเขาเนี่ยค่ะ ก็ถักเป็นโซ่ลามขึ้นไปแค่นั้นเองค่ะ แต่ของบุปผาเนี่ย ก็จะทำปีกเนี่ยลงมาเยอะหน่อย แต่ของนางแบบเนี่ยเขา แขนเขาสวยนะ หรือสาวๆหรือท่านผู้ชมก็เอาแบบตามแบบเลยก็ได้ แต่ของบุปผาเนี่ยอาจจะต้องใช้แขนปีกตกลงมาเยอะหน่อย ก็จะเป็นเสื้อสไตล์นี้ ด้วยที่เรามีข้อจำกัดของแขนนะ เราเป็นแผล เราจะต้องปิดแผลของเรา ทีนี้ลายเนี่ยค่ะ เป็นลายที่ไม่ได้ยากอะไร แต่ว่าทำออกมาโดยภาพรวมและสวย ตรงชาย ตรงระบายนี่นะคะ ตรงระบายนี่นะ เขาจะมีตรงนี้ แต่ว่าของบุปผาเนี่ยก็ทำมาแล้ว แต่ว่าบุปผาเนี่ยเอาดอกชนกันเลย คือท่านผู้ชม อันนี้ถ่ายหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ คือบุปผาจะมาทำดอกให้ดูหน่อยหนึ่ง ตรงดอกนี่นะคะ ตรงดอกให้ดูหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตัวลายเนี่ยขึ้นมาให้ดูหน่อยหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ทำจนเสร็จทั้งตัว เพียงแต่ว่าคลิปนี้เอาแบบเสื้อมาฝาก แบบเสื้อมาฝากนะ ตัวนี้จะเป็นแบบเสื้อของต่างประเทศค่ะ ของต่างประเทศ ทีนี้ว่าเขาจะไม่มีแพทเทิร์น ทีนี้ตัวนี้นะคะ เราก็มาทำเอา ตรงดอกเนี่ยนี่นะคะ ของเขาน่าจะใช้รอบตัวใน10ดอก 10 ดอก ของบุปผาใช้10ดอก ก็จะพอดีเท่ากับของเขาเลย ไหมของเขาก็น่าจะใช้ประมาณไหมพรมค่ะ ประมาณเส้นไหมพรมนะ เส้นไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวลายถักกันค่ะ ท่านผู้ชมก็ถ่ายเอาจากแบบนี้ก็ได้ ตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะได้ดูว่าตรงชายนี้เราจะเอาในตรงช่องเนี่ยค่ะ ตรงช่องตรงชายเนี่ยนะ ตรงที่ช่องเนี่ยค่ะ ตัวดอกมันเนี่ยค่ะ ตรงชายก็ทำสไตล์นี้นะ แต่ว่าตรงขึ้นเดี๋ยวเรามาดูลายกันค่ะ อันนี้บุปผาถักมาได้หน่อยหนึ่งแล้วนะคะ บุปผาใช้ไหมพรมถักนะคะ ใช้ไหมพรมยี่ห้อนี้นะคะ ไหมพรม ม้วนละ117 บาท อันนี้มีขายที่เดอะมอลล์บางแค แต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ของวีนัสนี่ก็ได้ นี่นะคะ ใช้ของวีนัสนี่ก็ได้ แล้วแต่เราเนาะ อันนี้ใช้ไหม นะคะ พอดีว่าซื้อไหมสีขาว พอดีว่าปอกมันเอาทิ้งก็เลยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เนี่ยตรงชายบุผาถักออกมาแล้ว ก็ บุผาก็จะทำของเขานี่เขาจะไม่มีปุ่มตรงนี้นะคะบุผาก็ทำเพิ่มขึ้นมานิดนึง ตรงนี้ค่ะ ตรงปุ่มขึ้นมานิดนึงแต่ว่าตรงนี้บุผาเอาชนกันแต่ของเขาเขาจะไม่ชนกันนี่นะคะตัวดอกมันก็อยู่ประมาณนี้นะคะรอยต่อ อันนี้บุผาแนะนำตรงนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าตรงเวลาพอเราต่อดอกเสร็จนะคะตรงดอกที่จะขึ้นตัวนะคะ ให้อยู่ตรงร่องกลางระหว่างดอกนี้นะคะระหว่างดอกนี้นะอยู่ร่องกลางนะคะตรงดอก เราทำโซ่ก่อนพอเราต่อเสร็จใช่ไหมคะเราทำโซ่เพราะตรงนี้บุผาถักมาแล้วก็จะไม่ได้บอก เราทำโซ่นะคะค่อม ค่อมค่อมค่อมไปแต่ว่าตรงดอกมันตรงเริ่มนี้นะคะก็คือเริ่มตรงช่องนี้ เริ่มตรงช่องนี้นะ พอทำโซ่นะคะทำโซ่พอขั้นตอนนี้ที่เราจะทำโซ่นะคะ ก็คือตรงกลางนี้มันจะ1ใช่ไหมคะเนี่ย เราเว้น พอได้ตรงนี้นะคะเนี่ยให้เรานับจากตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ3ตรงนี้ตรงขอบนี่นะคะ3มาปักตรงหลักที่3อันนี้เว้น1นี่นะคะคือตรงกลางดอกเนี่ยจะต้องได้2ต้องได้2ห่วง ต้องได้2ห่วงนะคะ เนี่ยค่ะลักษณะ อันนี้ให้ดู เพราะว่าไม่ได้ มาสอนตรงนี้เนาะ ทีนี้ตรงที่ ตรงนี้ค่ะ จะเป็น9หลักนะคะตรงนี้เป็น9หลักเดี๋ยวบุผาต่อจากตรงนี้ให้ดูแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะพอ9หลักแล้วตรงห่วงโซ่เนี่ยมันจะ3ห่วงนะคะระหว่างนะมันจะเป็นการสับหว่างดอกกันค่ะสับหว่างดอกนะ เวลาเราถักนะคะก็ใช้เข็มเบอร์3เบอร์4ก็ได้ค่ะเนี่ยเข็มเบอร์3เบอร์4พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม1ครั้ง9หลัก คือลายนี้หลายท่านอาจจะมองแล้วก็ทำได้เลยนะคะ ทำได้เลย แต่ถ้ามาใหม่จริงๆอาจจะงงอยู่นะคะอาจจะงงอยู่ แต่ลายนี้มันจะลายที่ไม่ได้ยากหรอกค่ะมันลายง่าย ลายง่ายนะคะอันนี้หลักเราใช้9นะ ถ้าใช้มากกว่านี้มันไม่ลงกันนะคะเวลาเราจัดตรงโซ่ ให้ใช้9หลัก3 6อีก1เป็น9ใช้9หลัก นี่นะคะแล้วก็ชนตรงนี้พอมาตรงนี้ค่ะเราเกี่ยวตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะเวลาทำแล้วขั้นตอนที่2นี่ก็คือพันหัวเข็ม พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็โซ่1รอบ2เนี่ยค่ะอันนี้เราก็โซ่5 อันนี้ตรงกลีบมันนะ เดี๋ยวตัวดอกมันเดี๋ยวบุผาไปสอนให้ ตรงนี้ 5พอมาตรงนี้เราก็มาทำหลักเนี่ยค่ะทำหลักนี้นะ ถ้าใช้ไหมพรมค่ะ10ดอกก็พอ10ดอกนี้พอรีดออกมาแล้วมันจะพอดีค่ะมันจะไม่ตัวใหญ่มาก ตัวจะไม่ใหญ่มากนะ นี่นะคะให้ยึดพอเราต่อดอกเสร็จเราก็ทำโซ่ค่อมก่อนใช่ไหมคะก่อนที่จะมาขึ้นดอกนะแต่ตรงดอกนะให้มันอยู่ระหว่างนี้นะคะนี่นะอยู่ระหว่างนี้ถ้าอยู่ตรงนี้มันจะลงตัวพอดีค่ะพอขั้นต่อไปมันก็จะง่าย เราก็ทำตามแบบมันไปนะ ตรงนี้ ส่วนตัวชายเราก็ทำโซ่ค่อมนี้ค่ะโซ่ค่อมนี้ เนี่ย ค่อมทำห่วงอันนี้โซ่5หมดนะคะโซ่5ขึ้นไป3รอบทำโซ่ขึ้นไป3รอบตรงชายนะคะ1 2 3แล้วพอ มารอบที่4เราก็มาขึ้นหลักเนี่ยค่ะ9หลัก ก็ทำเหมือนกับตรงนี้ทำเหมือนกับตรงนี้ ส่วนตรงชายนะคะเราจะเอาปุ่มหรือไม่เอาปุ่มก็แล้วแต่เราแต่ตามแบบเขาไม่มีปุ่มนะคะตามแบบคือเขาเป็นแบบนี้เลย แต่ของบุผาเนี่ยจะเอาแบบให้มันดูแบบไอ้นี่นิดนึงก็เลยทำขึ้นมาตรงนี้ค่ะ พอไปรีดมันก็จะเป็นระบายก็จะสวยอันนี้ก็ ถ้าทำปุ่มหลักขึ้นมาแล้วก็โซ่3โซ่3แล้วก็เกี่ยวกับอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้นะพอตัวที่2เนี่ยเราพันหัวเข็ม2ครั้งเว้นโซ่1ค่ะเว้นโซ่1เนี่ยค่ะรอบนี้เว้นโซ่1นะพันหัวเข็ม2ครั้งเว้น1โซ่เนี่ยนะคะ ปักลงทีละหลัก ตรงที่เกี่ยวกับอันนี้เราก็มาเกี่ยวกันแล้วก็ขึ้นโซ่อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวดอกกันค่ะ ถ้าเป็นไหมพรมใช้10ดอกพอนะรอบตัวใช้10ดอกค่ะ อันนี้ขั้นตอนทำดอกก็ขึ้นต้นด้วยโซ่5นะคะโซ่5 5โซ่เราใช้สีขาวก่อนนะคะใช้สีขาวก่อน เกี่ยวบุผาก็จะเกี่ยวแบบง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของฝรั่งเวลาเขาสอนเขาจะวิธีเกี่ยวเขาจะเรียบร้อยกว่านี้นะคะแต่ว่าถ้าใครมีวิธีตามนั้นก็จะดีกว่า แต่อันนี้บุผาเอาแบบง่ายๆเนาะ แล้วก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3โซ่3นะคะอันนี้นับเป็น1หลักนะ ให้ได้ทั้งหมด16หลักค่ะอันนี้เป็นหลักที่1แล้วก็พันหัวเข็ม อันนี้เป็นหลักที่2 2 3 สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 16นะคะ16แล้วก็เกี่ยว แล้วก็ตัดใหม่ อันนี้บุผัดซ่อนไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว หากรรไกร เวลาเราซ่อนใหม่เราซ่อนลงมาข้างหลังนะคะใช้เข็มหัวเล็กนะซ่อนมาข้างหลัง เวลาซ่อนค่ะ แนะนำถักไปก็ซ่อนไปเลยนะคะซ่อนไปทีเดียวให้มัน อันนี้ไปเลยนะคะ พอถักรอบต่อมามันจะได้ไม่เห็นนะ อันนี้มันจะนิดนึงไม่เป็นไร พอต่อไปจะเป็นสีฟ้า ผัดใช้ง่ายๆนะคะก็คือมัดเอา นะคะ อันนี้ก็จะเกี่ยวไปกับ โซ่เลยขึ้นต้น โซ่3นะคะโซ่3แล้วก็พันหัวเข็มลงในช่องนี้นะคะลงในช่องนี้ ทั้งหมด4หลัก อันนี้ได้2หลักนะคะเรายังไม่รวบนะ เราให้ได้4หลักกัน อันนี้3 3 4 4หลัก รวบ แล้วก็โซ่5โซ่5แล้วก็เว้น1หลักนะคะเว้น1หลัก พันหัวเข็ม คือกลีบมันจะต้องได้8กลีบค่ะ นี่นะคะ ถ้า5มันเราดูแล้วมันยาวไปเอาโซ่3ก็ได้ค่ะ อันนี้นะ พอไปรีดมันแบนมันจะชนมันจะไอ้นี่พอดีนะคะช่องว่าง เราเว้น1หลักนะคะเว้น1หลัก พอดีบุผามีไหมฟ้าขาวเหมือนของเขาก็เลยเอามาทำก็น่าจะได้เสื้อตัวหนึ่ง ลายนี้เป็นลายไม่ยากถักแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ อันนี้ แต่ทำออกมาบุผาว่ามันเป็นแบบที่น่ารักน่ารักอ่ะเป็นเสื้อแบบน่ารักน่ารัก ตรงแขนเราก็ทำย้วยๆหน่อยทำเป็นโซ่ถักรอบวงแค่นั้นเองค่ะตรงแขน พันหัวเข็ม1ครั้งนะคะ4หลัก ตรงไหน พอดีไม่ได้ตัดต่อค่ะมันก็เลยไม่เป็นช่วงๆนะอาจจะหลายคนอาจจะดูเข้าใจยากนิดนึงก็ต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าเน้นเอาแบบมาให้ดูค่ะว่าแบบเสื้อมันจะได้หลากหลายเนาะ เราจะได้ถักได้ง่ายว่ามีเสื้อหลายแบบ เราจะได้ ใครจะถักขายเป็นอาชีพอะไรก็ได้ก็มาเอาแบบเสื้อไป พอบุผาไปก็ไปเลือกหาเอาจากของต่างประเทศนะคะ ที่มันน่าจะเหมาะกับทางเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่บางรายเขาก็ยากเกินไป คือเอามาสอนถักก็จะยากเกินไปก็เลยไม่เอามา ก็จะเอาลายที่เราถักมาสอนกันได้ง่าย อันนี้ก็ชน ตัดใหม่ ใช้ไหมวีนัสก็ได้นะคะไหมพรมก็ไม่ได้คันหรอกค่ะเดี๋ยวนี้เขาทำดีอยู่ค่ะ เขาทำดีเราเวลาเราซักเราลงน้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ว่าของบุผาเนี่ยบุผาไม่ได้รีดบ่อยเพราะรีดครั้งเดียวค่ะมันก็ทำให้ไหมเนี่ยมันสภาพคงสภาพสวยเหมือนเดิม เวลาเราไปซักก็แช่น้ำไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ขยี้เบาๆแล้วก็ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มไหมพรมนะคะ เพราะเรารีดครั้งเดียว สีมันก็ไม่ค่อยตกนะสีไม่ค่อยตก ส่วนใหญ่บุผาก็ ถักไว้ใช้ก็จะเป็นไหมพรมค่ะส่วนใหญ่บุผาจะถักเป็นไหมพรม ถ้าไหมซัมเมอร์บุผาเจ็บมือ พอตรงนี้นะคะสีขาวแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นสีขาว มัดเอาง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเนี่ย แล้วก็ ทำโซ่ ขึ้นไป3โซ่3โซ่นะคะ ก็ซ่อนไปกับ หลักแล้วก็ตรงนี้พันหัวเข็ม เป็นหลักที่2ตรงนี้มุมมันจะ3ใช้3หลักก็พอนะคะแล้วก็ เว้น2โซ่ตรงนี้เว้น2โซ่นะคะ3หลัก อันนี้เป็นมุมเนาะ เป็นมุม แล้วก็โซ่5โซ่นะคะ5โซ่ มาลงตรงนี้ แล้วก็5โซ่ แล้วก็มุม จะเป็น4มุมนะคะ เป็น4มุม2โซ่ แต่ฟ้าขาวมันจะดูสวยเนาะดูสวย หรือท่านจะใช้ชอบสีอื่นก็ไปเอาสีอื่นสลับก็ได้ก็แล้วแต่ สีที่มี5โซ่ จะดูเหมือนไวนิดนึงนะไม่ <laughs> จะซ้ำๆอยู่ หลายคนคงต่อดอกเป็นเนาะ แต่มีบางท่านที่ต่อดอกไม่เป็น อันนี้ต้องไปอันนี้ดูนะคะ เพราะในคลิปของบุภาถ้ามีหลายดอกบุภาก็จะต่อดอกเป็นตัวอย่างให้ดูอยู่นะคะ แต่บางอันก็จะไม่ได้ต่อ อย่างลายเนี้ยบุภาจะไม่ได้ต่อ เพราะบุภาทำตรงนั้นไว้แล้ว แล้วก็ต่อมุม จะ5โซ่เนี่ยนะคะ มาชนตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้เป็นรอบสุดท้าย ตรงนี้เราก็เกี่ยวมาหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเราจะมาเริ่มตรงนี้เนี่ยค่ะ มาเริ่มตรงมุมนี้ 3โซ่ อันนี้จะเป็นมุมแล้วนะคะ เดี๋ยวดูอันนี้เอา5โซ่ อันนี้บุภาใช้5โซ่นะคะ ตรงมุมนะ 3ถ้าใช้ไหมพรมดอกจะพอดีกับนางแบบเลยค่ะ 5โซ่นะคะ ตรงห่วงนี่5โซ่เกี่ยว หรือใครจะชอบตัวดอกนะคะแบบอื่นก็เอาแบบอื่นมาใส่ก็ได้ค่ะ แบบที่เราชอบนะตัวดอกนะ แต่อันนี้ดอกนี้มันจะตามแบบ ตามของนางแบบเลยค่ะ ของบุปผาจะไม่เหมือนก็ตรงแขนนะคะตรงแขนก็คงทำไม่เหมือนของเขา ทำแขนก็คงย้วยออกมาเยอะ เพื่อปิดแผลของเรา แต่ถ้าทำแขนเหมือนนางแบบจะสวยนะคะ พยายามทำให้เหมือนของนางแบบนะ อันนี้ใช้ถักมันแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะแล้วเพราะมันเป็นไหมพรม มันถักได้ไว ถ้าใครที่ถัก ค่อนข้างนี้หน่อยเต็มวันก็วันหนึ่งก็เสร็จแล้วค่ะเสื้อตัวนี้ไม่ได้ใช้เวลานาน ไหมก็จะสีขาวก็ตกสักเผื่อไว้สัก2ม้วนสีฟ้า1ม้วนค่ะ ก็ประมาณ3ม้วนก็ได้เสื้อแล้วค่ะ ตกม้วนละ50 บาทเนาะไหมพรมวีนัสม้วน50 บาทก็ตกลงทุน150 บาท เราก็ได้เสื้อสวยๆใส่ตัวหนึ่ง อันนี้ เราจะถักไว้ใส่เองหรือถักขายก็ได้นะคะ ถักขายถ้ามีคนซื้อแต่เวลาถักขายจะเสียดายค่าแรงแต่อันนี้ค่าแรงคือมันถักได้ไวค่ะตรงไหมพรมเนี่ย ค่าแรงเราก็ ขายตัวสักเท่าไหร่เดียว ต้องดูที่ถัก <laughs> ว่าใช้เวลากี่มากน้อยเพราะไหมมันไม่แพง ต้นทุนไหม150 บาทใช่ไหมคะ ทีนี้ค่าแรงเราก็บวกไป อันนี้5โซ่หมดเลยนะคะ แล้วก็ชน เกี่ยว จะดูไวนิดนึงนะ คือถ้าลายซ้ำกันแล้วมันจะดูไวนิดนึงนี่นะคะดอกก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะ มันจะโปร่งๆนะคะลายพอรีดออกมามันก็จะโปร่งๆแบบนี้นะคะพอเราไปใส่ซับในอ่ะเวลามันโชว์มันก็จะสวยนะคะ พอมันอยู่ซับใน เสื้อตัวนี้จะเป็นซับในสีขาวก็ได้สีขาว หรือจะสีอะไรที่เราเป็นเสื้อกล้ามค่ะเสื้อกล้ามข้างในเป็นเสื้อ เดี๋ยวนี้สายดงสายเดี่ยวมีหมดเนาะโลตัสก็มี โลตัสมีตามห้างมีเยอะแยะที่เป็นเสื้อตัวเนาะตัวข้างในเนี่ยค่ะ เนี่ยเราก็จะได้ ตัวนี้นะคะตัวดอกมันก็จะเป็นแบบนี้นะตัวดอกแล้วเราก็มาต่อมุมอย่างนี้นะคะ ต่อมุมวนรอบเลยแล้วต่อ เสื้อตัวนี้ก่อนขึ้นเนี่ยค่ะ ต้องต่อดอกให้เสร็จก่อนนะคะต่อดอกไปแนวนอนเนี่ยให้เสร็จก่อน จนรอบเป็นรอบตัวก่อน ถึงจะมัดชายแล้วถึงจะขึ้นไปข้างบนนะคะเสื้อตัวนี้นะต้องต่อดอกให้เรียบร้อยก่อน เพราะมันถัก เมื่อเราได้ดอกครบเรียบร้อยต่อดอกรอบตัวแล้วใช่ไหมคะเราถึงมาขึ้น พอต่อดอกเสร็จใช่ไหมคะพอที่จะขึ้นตัวเราทำโซ่ค่อมก่อนนะทำโซ่ค่อนก่อน ค่อมลายก่อน หนึ่งรอบแล้วถึงจะมาตัวหลักตัวนี้นะคะ ตัวหลักเนี้ยเป็นอันที่สองนะ รอบแรกเนี่ยเราทำโซ่ค่อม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  ตรงระหว่างนะคะตรงระหว่างเห็นไหมคะโซ่ค่อม ตรงนี้นะเนี่ยค่ะ โซ่ค่อมมาแล้วก็โซ่ค่อมมา ค่อมมา ค่อมมา เนี่ยค่ะ โซ่ค่อมอย่างนี้นะแล้วก็โซ่ค่อมอย่างนี้ แล้วถึงมาขึ้นลายนะคะมันถึงจะได้นะเสื้อตัวนี้นะ ต้องทำจากตัวนี้มาก่อน ทำจากตัวดอกก่อนค่ะตัวดอกก่อน ก็จะเป็นลายที่ ไม่ได้ยาก แล้วก็ออกมาสวย เชื่อได้เลยเสื้อตัวนี้สวยแน่นอนค่ะ บุภามั่นใจว่าเสื้อตัวนี้สวยแน่นอนเป็นลายที่ไม่ยากเนาะ ลายที่ไม่ยากสวยแล้วแขนเนี่ยค่ะเขาถักโซ่คือถักโซ่ให้มันย้วยๆนะ ถักโซ่ให้มันย้วยๆแต่วงแขนเนี่ยเขาไม่ได้วงแขนสูงนะแต่ว่าถักโซ่ออกมามันก็จะลักษณะย้วยตกออกมานิดนึง เนี่ยค่ะถักวนกลับไปกลับมาถักวนกลับไปกลับมาค่ะมันก็จะแตกออกมาเป็นวงแขนนะแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะเหมือนว่า ทำใต้วงแขนด้วยค่ะมันก็จะลักษณะย้วย ย้วยออกมา นี่นะคะ เราทำเหมือนถ้ามองอ่ะเหมือนทำประมาณ2ชั้นอ่ะ แต่ว่าบุภาว่าก็ เขาถักรอบค่ะถักรอบ อันนี้ชั้นนอกอีกทีหนึ่ง คือตรงวงแขนเนี่ยไม่แน่ใจนะคะไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจแต่ว่าประมาณถักกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเนี่ยค่ะถักกลับไปกลับมา มันจะเหมือน2ชั้นอยู่นะเนี่ยอันนี้รอบนี้อันนี้ชั้นหนึ่งนะ แต่ข้างล่างนี่ชั้นหนึ่งค่ะ ตรงใต้ท้องแขนเนี่ยชั้นหนึ่ง เหมือนมีรองใต้ท้องแขนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็มาตรงวงแขนข้างบนอีกชั้นหนึ่ง มันก็เลยเหมือนย้อยๆออกมาค่ะ ตรงคอตรงที่ทำคอปาดอันนี้ปาดเยอะอยู่นะคะใช้4ดอกนะ ใช้ตรงดอกตรงนี้4ดอกค่ะ แล้วก็ทำแขนขึ้นหน่อย เนี่ยนะคะ ก็ลองทำกันดูค่ะลายนี้เนาะ อาจจะไม่ได้อธิบายจนหมดเดี๋ยวบุภาทำเสร็จแล้วเอามาถ่ายให้ดูค่ะ อันนี้ก็เหมือนประมาณว่าคนพอเป็นบ้างแล้วเนาะมาทำโครเชต์ของบุภาเนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าขั้นตอนที่ทำแขนทำคออันนั้นต้องไปศึกษาต่อ ก็เน้นว่าเอาลายเสื้อที่ ที่สวยๆมาให้ดูที่สวยมาให้ดูนะเพราะว่าลายของต่างประเทศเขาไม่เชยค่ะเขาไม่เชย เขาจะดูแบบทันสมัยดูสวย นะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ก็จะยาวนิดนึงนะค่ะฝากไว้ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ